สรุปเปิดตัว 100% แล้วปะ
ครับผม
คู่รักแห่งปีจ้า เธอไม่ได้เช็คประวัติเลยเหรอก่อนคบเขาว่าตกลงปรงใจอ่ะ
รู้หมดแล้ว
เธอจะหยุดหวานกันสักนาทีได้ไหม2 ใน 5ไม่ได้ตอนนี้เอา
เฮ้ย เดี๋ยวพี่สอนเองน้อง
อ๋อสอนหน่อยสอนหน่อยอ๋อ
การที่เราจะมีใครเข้ามาในชีวิตสักคนมันต้องไม่ทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิม คือไม่ให้พูด
ปุบปับไปซัก ปลิงปลิงด้วย <laughs> วันนี้วันพระวงเล็บหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่านิวหนวดมาแล้วนะครับสวัสดีครับผมได้เวลาซ่าแล้วครับนี่คือนิวพาซ่านะครับเจอกันทุกวันเสาร์บ่าย 3:30 นทางช่อง7 HD ครับผมและวันนี้นะครับขอสงบปากสงบคำและกิริยาด้วยเพราะว่าเราอยู่ในวัดครับผมนี่ เป็นไงออร่าบุญเริ่มจับยังเพราะวันนี้นะครับนิวมีนัดกับคู่รักสายบุญเป็นคู่รักแห่งปีเปิดตัวมาปังมากได้ข่าวงานเข้าไม่หยุดเลยเป็นคู่รักที่นิวหวังว่าเขาจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ หรือเปล่า ข่าวดีปะเนี่ย ไม่รู้คุยกับเธอไงสองคนครับต้อนรับเลยครับแชป วรากรและไอซ์ อธิชนัน
ไหนบอกว่าเราจะสำรวมกิริยาสวัสดีค่ะ
สำรวมเหรอ ไม่สำรวมเลยเหรอสวัสดีคร
ไม่ได้เลยันะคะสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เข้าวัดได้ด้วยเหรอเนี่ย
เขาได้สิครับผมแต่ว่า
เอ๊ะเหงื่อแตกนี่ร้อนเป็นพิเศษหรือว่า
ร้อนร้อนร้อน
เริ่มร้อนเริ่มร้อนแล้วว่าร้อนแปลกๆเพราะอะไรรู้สึกเป็นส่วนเกินเสื้อคู่กางเกง
เข้าวัด
พี่
คู่
ฮะ
รองเท้า
คู่ส่วนพี่นุ้ยหนวด
คู่
ขี้
ขี้ ฉันเป็นส่วนเกินของจริงสรุปเปิดตัว 100% แล้วปะ
ครับผม
คู่รักแห่งปีจ้า
อะไรอ่ะ
ไม่ไอแบบกระดิ
ทำไมอ่ะ
อยาก
กระดามากเลยอ่ะ
จะตะโกนแล้วก็ตะโกน
เธอนี่มันอยู่ในวัดนะไม่ได
เออ้ แล้วตอนแรกบอกจะสำรวมแล้วนี่ไม่สำรวมแล้วแล้วยังไงพี่ไอซ์กลับมาช่อง7 HD แล้วครับ เห็นไหมพี่ไอซ์บนหน้าจอช่อง7เป็นยังไงสวยออร่าบลิงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นี่เป็นรายการแรกที่เขาไม่ได้ออกรายการช่อง7มาหลายปีแล้วนะ
กลับมา ใช่
กี่ปีละ
นี่ให้เกียรติพี่นิวหนวดมารายการแรกเลยนะ
คิดถึงมาก 6-7 ปีได้แล้วว่า
โหเห็นไหมล่ะ
รายการแรกที่ได้ออก
ดีใจมากคิดถึงมากคิดถึงช่อง7คิดถึงคุณผู้ชมนะคะ
คิดถึงครับคิดถึงคิดถึง ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่วัดเขมาภิรตารามราชวรวิหารนะฮะซึ่งเป็นวัดที่มีงานวัดแบบยิ่งใหญ่เลย
อ๋อพี่รัก โอ
ได้ยินเสียงแล้ว
้
รู้ไหมว่าทำไมวันนี้ชวนมาวัด
ทำไม
ทำไมครับ
เพราะว่าเธอสองคนเป็นคู่รักสายบุญไง ฉันเห็นสัมภาษณ์บอกว่าเดทแรกเป็นเดทกันที่วัด
ถูก
ใช่
ก็เลยชนะใจเลยเหรอผู้ชายคนนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยไม่คือมันไม่เชิงว่าแบบเป็นการเดทแบบที่วัดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่คือมันเป็นช่วงที่เราเหมือนแบบ
หรอ
จิตใจแบบดาวพอดีแล้วนางคือมาถูกจุดว่าไปทำบุญไหมจะได้แบบ
ดาวกว่าเดิม
เหรอ
ทุกวันนี้ก็เลยดาวเลย
หรอ
ไม่
ดูรวมๆแล้วดูไม่ดีขึ้น
ดาวไม่ใช่
เมื่อกี้ดาวตอนนี้พระอาทิตย์แล้ว
ดีขึ้น ไม่ดาวดีขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ก็คือนั่นแหละก็คือเป็นช่วงที่เราเหมือนแบบสภาพจิตใจไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยมีเรื่องเครียดๆแล้วนางก็บอกว่าเอ้ยลองอยากไป
หรอ
เหงื่อออกเหงื่อออก
ทำบุญไหม
จากพระคุณดูแลอย่างดี
นั่นแหละก็คือไปทำบุญแล้วก็แบบเหมือนแบบรู้สึกว่าก็ดีเนอะแบบพาเราไปทำให้จิตใจโปร่งใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆป้าพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่รู้จักแชปมาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่แชปดูดีที่สุด แล้วก็คำพูดคำจากริยาต่างๆดูมีสติที่สุด ตั้งแต่รู้จักแชปมา
เป็นเพราะ
เป็นเพราะใครอะเป็นเพราะเธอไง
เป็นเพราะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อเขาไง
ใช่
อยากรู้เรื่องก่อนหน้านี้ไหมล่ะโอ้โห
อ๋อ
นี่เธอจะบอกว่าอย่าคิดว่าไม่รู้
ออกรายการได้เหรอครับเนี่ย
เอาเหรอ
อย่าคิดว่าไม่รู้
เธอไม่ได้เช็คประวัติเลยเหรอก่อนคบเขาว่าตกลงปรงใจอะ
รู้หมดแล้ว
เริ่มต้นด้วยความมงคล
ครับ
เดี๋ยวพาไปไหว้พระกันก่อน เอาไหมเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอาไปค่ะ ไวมาก
เธออร่อยมากกินตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ยใช่ไหม ตอนเด็กๆอะโอ้โหเนี่ยคุณพี่เขาทำเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้าพี่นิวเด็กนี่เขาก็น่าจะเด็กกว่าพี่นะ
เธอแล้วเธอไม่ซื้ออะไรกินเลยเหรอ
นี่
นี่แหละรสชาติ
เอารถตุ๊กๆครับ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอารสชาติหน้าเลยอะครับ
มา ไม่เอากินชาตินี้
เอากินชาตินี้เหรอโอเคขอบคุณที่แก้
เอาปาปริก้า ใช่ไหมมีไหมอันนี้หากินยากมากนะครับ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทานด้วยกันขอบคุณค่ะ
เลิศเขาเป็นแฟนกันคุณแม่เขาชอบแบ่งปันกัน โอ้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  อุ้ย moment หน้าใส่เสื้อคู่ไม่ชวนเลยเนี่ยใส่แปลกอยู่คนเดียวโห
ป้อนเขาหน่อยเนี่ย
แล้วดูนะคุณแม่ อ้าว เธอฉันเจอเนื้อคู่แล้วเธอเสื้อคู่ไหมฉันก็มีเสื้อคู่กับพี่เขาเหมือนกันนี่
ไหน เฮ้ย
คุณพี่งั้นเอานิวไปอยู่ด้วยเลยนะ
ตายทอด
เฮ้ยไอติมทอดเดี๋ยวมากิน
ไหน
ชอบมาก
เธอชอบเหรอ
โอ้
ชอบไอติมทอดมาก
เฮ้ยชอบมาซื้อดิ
ซื้อเหรอ
แวะทุกร้านเลยเหรอ
คุณพี่ สวัสดีครับ
เราจะแวะทุกร้านเลยเหรอ
เอา cookie and cream ครับ cookie and cream
มาถึงซื้อเลยเหรอ
อันนี้ก็อร่อย
เฮ้ยอันนี้อร่อยเหมือนกันของคุณ
เฮ้ยแต่อันนี้อยากกินจริงนะหิวน้ำเหมือนกัน
อย่าเพิ่งนะ
เธออันนี้ก็อร่อยบอกสิอันนี้ก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อยครับ อันนี้ก็อร่อยครับ เฮ้ยทำไมมันต่างกันวะ
เอาน้ำได้ไหม
เธอแป๊บนึงนะ
น้ำกินด้วยกันได้ไหม
ตั้งแต่เดินมานะ
ไม่เอาน้ำนี้ได้ไหม
กินได้เดี๋ยวซื้อให้ มาถ่ายรายการไม่ได้มาเดินเล่น
หิวน้ำ
เธออย่าเพิ่งนะ
นี่คิดว่ามาเที่ยว
ไม่ตั้งแต่มาถ่ายรายการตั้งแต่แต่งหน้าทำผมเนี่ยยังไม่น้ำสักขวดเลยตอนนี้
อย่าบ่นอย่าบ่นใครมาเฮ้ยติ๊กมา
เฮ้ย
ผู้จัดการแชป
มาได้ไงอ่ะ
มาไงเนี่ยบอกไม่มาไง ติ๊ก
วันนี้
ใส่แว่นมาใหม่ด้วย
ใส่แว่นอะไรอ่ะ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนไปบาร์โฮสมาเหรอก็เลยจะไม่มาก็เลยจะ
อุ้ย
cancel เห็นแชปเป็นคนชอบกินขนมชอบกินอะไรจุกจิกตลอดเวลา
ใช่
ไอไม่กินเลยเนาะ
กิน
เอาเหรอ
ก็กินด้วยกันตลอด
ก็กินด้วยกันนี่แหละ
ก็กินด้วยกันตลอดดีค่ะน้องสาว
อันนี้เป็นวุ้นป่ะครับ
พี่แจ๊คเธอราดซอสอะไร
เอาอันเดียวอันเดียวครับ
มาดูดาราเร็วมาดูดาราดารามาแล้วค่ะ เอางี้ ไหนๆเรามางานวัดแล้ว แขกรับเชิญไม่ฟังฉันอีกแล้ว เธอจะหยุดหวานกันสักนาทีได้ไหม
ไม่จะเช็คว่าเพื่อนหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งชวนกันจิบน้ำแป๊บหนึ่งอ๋อ นี่เธอถ้าเรามางานวัดนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการละเล่นต่างๆที่มันเยอะแยะมากมายกิจกรรมเยอะมากม้าหมุนเอ่ยยิงเป้าเอ่ยและนู่นฉันเห็นตรงนู้นเธอดูนู่น
ใช่
อะไร
ความน่าสะพรึงกลัว
บ้านนิวหนวด
มานิวนุ
โอ้โห tag team กันมาเลยเนาะส่งก็เป็นแฟนกันเลยเนาะ เป็น mission ใจแลกใจ
อืม
นะเดี๋ยวให้ทำคนละ mission ทำคนละกิจกรรมกิจกรรมแรกเป็นบ้านผีสิงก่อน
อืม
ให้ปรึกษากันเลือกมาคนหนึ่งให้เข้าบ้านผีสิง
คนเดียวเลยเหรอ โอ้ยเข้าไปด้วยกันเลย
เอาทำไมอะ
เข้าไปทำไมคนเดียว
เธอถามเขายัง
ไปด้วยกันเขาเราไปไหนเขาไปอยู่แล้ว
บ้านผีสิงเธอมันน่ากลัวมากเลยนะ
ก็ถ้ามีเขาเราก็ไม่กลัวอะไรหรอก
เห็นปะ
เอางี้เดี๋ยวพี่จะมอบกล้องให้แชป
เลยเหรอ
แล้วข้างในอ่ะพี่แปะหน้าไอไว้
เพราะเราน่ากลัวเหรอ
มัน
คนผีไม่ดีไม่เอา
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงๆแล้ว
ให้เราหาเหรอ
เธอมีหน้าที่ที่ไปดึงหน้าดึงภาพไอซ์ออกมาให้
หา
เดี๋ยว
พี่ให้ได้
ตะกี้เห็น
ดึงหน้า
ไอ้กลุ่มแรกเขา
โอ๊ยไม่ได้ดึงเข้ามาอย่างนั้นสิสาม
เฮ้
เฮ้เข้ามาผีสิงกันครับป่ะ เฮ้
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องดิ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมมันติดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าบ้านผีสิงกันครับป่ะ
เย้ย
เฮ้ย ไม่ต้องดิ
อ๋อนิวหนวด
คน
เฮ้ยอันนี้มันเฟี้ยวนะมันขยับได้แต่มันชนหน้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราก็มี
พี่แจ็คให้มันกลัวหน่อยสิ
ทำไมหัว
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมมันติดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอายังไม่จบเหรอ
เธอไปอีกเขาอีกเร็ว เฮ้ยเธอรอแฟนเธอด้วยดิโอ้โห
มาดิ
ภาพบุรุษเลยไปคนเดียวเลยไม่รอไอ้เลยนี่
มา เร็ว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  เร็วเร็ว มาสิ
ตายยื่นมือมาเมน ไหนอะ
รอพี่หนวดพี่หนวดพี่หนวด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยของอุปกรณ์มันเยอะมากเลย
เฮ้ย
แกไปเลยไปเลย
เธอรอไอ้ด้วยสิ
เฮ้ย
เฮ้ย ทองบนหัวฉันยังไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
เป็นเล่นเหงื่อแตกเหมือนกันนะเนี่ย
ก็กรีดสาวแตกไปหลายดอก
ไม่มันใหญ่มันใหญ่แล้วมันก็แบบ
มันมีเคลื่อนมันมีขยับมีเคลื่อนไหว
แต่ว่ามันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเดินยากอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนเข้าอ่ะก่อนเข้าบ้านผีสิงอ่ะเราดีไว้ว่าไง เดี๋ยวให้ทำคนละ mission
เลยเหรอ
แล้วข้างในอ่ะพี่แปะหน้าไอไว้
ลืม
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้นี่เนี่ยไปหนึ่งอัน
ความกลัวของเธอสองเดี๋ยว
อ๋อ
ความกลัวของเธอสองคนเนี่ยมันทำให้โอ๊ยภารกิจอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้เลยเหรออยู่ตรงนี้แต่แรกแล้วเหรอ ไม่เห็น
โทษนะอันนี้ก็ทำงานเป็นทีมเนาะ คู่แท้เนาะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
รูปกับตัวจริงเช็คสิ
สวยกว่าทั้งคู่สวยทั้งคู่
ตอนแล้วช่างภาพจะไม่แล้วช่างภาพจะถ่ายไปกับบ้านผีสิงเลยทำไงอะ นี่ไง
เอาช่างภาพเข้าไปแล้วไม่เอาออก
คุณเอาหัวหน้า
โปรดิวเซอร์ไม่แล้วถ่ายอะไรถ่ายอะไร
เอาโปรดิวเซอร์มาทำแบบนี้ได้ไง
ถ่ายอะไรเธอนี่ขึ้นมาขึ้นมา
มันหนักมันหนักมันหนัก
ไม่มันหนักใช่ไหม
ขึ้นมาและในขณะที่เรากำลังแบบช่องแชงช่องแชงกันนะเออเนี่ยฉันเป็นไอแล้วอะ อธิชนันสอง
มา
หนักยังโอเค
คนเนี่ย เธอ ได้ข่าวว่าตั้งแต่เปิดตัวนี่คืองานคู่เข้ามาเยอะมาก
รัวๆและยังรับได้อีกค่ะ
รับได้อีกครับ เพราะว่าแต่ละรูปที่ลงไปอ่ะแบบว่า
เลิศ
ยอดดูสูงมากบางอัน TikTok นี่เป็นล้านวิวเกือบ2ล้านวิว
จริง
จ้างได้คุ้มแน่นอนตอนนี้ค่าตัวยังไม่แพงมากรีบจ้างก่อนเดี๋ยวอนาคตแพงกว่านี้นะครับ
เอาดิอ่ะเลิศบ้าแสดงว่าคบกันมีแต่เรื่องดีๆ
โอเค
ครับ
นะฮะแล้วก็ mission นี้ก็สำเร็จด้วยแต่ว่ายังไม่หมดนะ มีอีกซุ้มหนึ่งเธอดูซุ้มตรงนู้นด้วย
ยังไม่หมดอีกเหรอร้อนแล้วนะ
เพราะอย่าลืมนะนี่คือพระเอกคนล่าสุดกับละครเรื่อง
มา พ่อตาปืนโต
และ
สาวกำนันพันดุ
นี่อ๋อมีชื่อตอนมีชื่อซีรีส์
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ใครเป็นนางเอกเซตแรกนะภาคแรกอ่ะ
พี่ยุ้ยจิรนันท์
อ้าว
แล้วมีคนเขามี3คนมีใครอีก
พี่ออยชนา
ไม่นางเอกเขาบอกนางเอก
นางเอก
มีไอซ์อธิชนา
ภาคนี้ก็ดูแล้วนะสนุกแน่นอน
อ้าวแล้วเรารู้ได้ไงอ่ะเขาเพิ่งเปิดกล้องเปิดคิวไปนะ
เขาไปมาแล้ว
เขาเล่าให้ฟังด้วยเป็นแฟนคลับ
โอ้ย
เป็นคนรัก
อ่ะเข้า mission เราดีกว่าก่อนที่น้ำตาลจะพุ่งขึ้นไปขนาดนี้เรามีเป้าทั้งหมด5เป้าเป็นหน้าแชปนะครับอยากให้ใครสักคนหนึ่งเป็นคนยิงแล้วกันให้โดนเป้า3ใน5
มา
3 ใน
แล้วได้อะไร
5 เหรอ
อ้าวก็ได้ใจอีกฝั่งหนึ่งไงพอเมื่อกี้
ได้อยู่แล้วไม่ต้องยิงก็ได้
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ต้องยิงแล้วได้เลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ไอเล่นอันไหนครับ
อันนี้ค่ะ
อันสีเขียวเหรอ
สีเขียวข้างบน
yes
อุ้ย
อุ้ย
เฉียดปะ
เฮ้ย
เฉียดสูงหรือต่ำ
ดอกแรกไม่ได้
เมื่อกี้ตอนซ้อมคือโดนเลย
2 ใน 5ไม่ได้ตอนนี้อ้าว
ว้าย
ชักก่อนชักก่อน
ชักแล้วเมื่อกี้ขอเปลี่ยนเป้านะคะ ทำไมมันเฉียดตลอดเลยอะ
โคตรเท่บอกเลยโอ้โหโอ้ย
เท่สุดๆ
หัวสั่นหัวสั่น
เดี๋ยวยิงให้ดูก่อนลูกหนึ่งเดี๋ยวพี่สอนเองน้อง
คันไม้คันมือเหรออ๋อสอนหน่อยสอนหน่อยอ๋อ
ปืน
โอ้โห
เวลาจับเนี่ยเราต้องอย่างนี้นะ
เธอ
เราเล็งให้มันตรงนี่เห็นไหม
วันวาเลนไทน์มันก็ผ่านมาแล้วนะ
นี่อย่างนี้
อะไรนะ
เออนี่มาล่าโดนเลย
โดน
นะ โดนผ้าข้างหลังอะ
จะหวานเกินไปไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งคะแนน
โดนโดนโดน
โดนเลยโดนเลยโดนเลยแอคเลยแอคเลย
ดีนะที่โดนไม่โดนที่อายเลยเนี่ย พี่เองไอ้หนู
นี่คือกระสุนเม็ดสุดท้ายถ้าทำไม่ได้ถ้าตัวรายการนี้ไม่ได้ทั้งคู่ นัดชี้ชะตา เก่งมากเก่งมาก แอคเลย สมกับเป็นพ่อตาปืนโตครับ mission นี้สำเร็จครับ
การที่เราจะมีใครเข้ามาในชีวิตสักคนมันต้องไม่ทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิม คือไม่ให้พูด
หุบปากไปซะ
ถ้าเราเริ่มจับมือกันไปจากตรงเนี้ยมันต้องไม่มีเรื่องแบบนี้นะแล้วถ้ามันมีแล้วถ้าเรารู้เราไม่อยู่นะแค่นั้นเองง่ายๆ
เฮ้ย
ก็มากินริมทะเล
ไม่ต้องจ้ะฉันเป็นพิธีกรจ้ะริมทะเลอะไรริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปะโถ มีพิรุธสุดๆอ่ะรางวัลของผู้ชนะว้ามาตรงนี้เลย
อ่า
ดินเนอร์หรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่นิวพาซ่าจัดให้
เออ
เราสั่งได้ใช่ไหมคะ
สั่งได้เลย
เอาทั้งหมดนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นแบบพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะ
อ๋อไม่ได้
จริงๆเนี่ยหลายคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าที่มารู้จักกันเนี่ยเพราะว่าไปรับงานกินอาหารกินข้าวกัน
กินข้าวกันด้วยกัน
อ๋อใช
มีหลายๆคน
ก็คือกิน เป็น่งานรีวิวโอมากาเสะถูกต้องไหม
ใช
ใช่
่
คือจริงๆเป็นร้านของเพื่อนก็ยังไม่ได้รู้จักกันวันนั้นแบบหมายถึงว่าโอเคคนนี้แชปคนนี้ไอซ์อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้แล้วก็นั่งแยก
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาว่าโอ้โห spark คุณเลยแบบอุ๊ย
จริงหรือเปล่า
น่ารักจัง
เห็นปุ๊บรักปั๊บเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่า
นี
เลย
เห็นปุ๊บแบบคนเนี้ยใช่เลย
่ วันนั้นก็ยังไม่ได้มีการแลก contact อะไรกันถูกปะ
ยังค่ะมีแค่
มีอินสตาแกรมเพราะว่าถ่าย
Instagram Instagram อย่างเดียว
follow
รูปรวมกัน
แล้วมาแบบเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้แปลกๆตอนไหนอ่ะ
มันเหมือนกับก็มีแบบทัก แซว story อะไรเล่นกันแบบขำๆไม่ได้มีอะไร
เขาเรียกว่าเตาะไปก่อนเตาะไปก่อนเพื่อติด
ทักทุกคน
<laughs> อุ้ยความลับแตกอุ้ย
เราเล่นแล้วอุ๊ย เนี่ยเรารู้แล้วป่ะเวลาแซวอะไรอ่ะแชปเป็นคนที่อาการออกสุด
แล้วไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงเลิกลาก
แล้วมีพิรุธตลอดเวลา
เหมือนกับมีอยู่ช่วงหนึ่งคุยกันนี่แหละแล้วเหมือนช่วงนั้นคุณพ่อไม่ค่อยสบายก็แบบเราก็รู้สึกแบบสภาพจิตใจเราไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยรู้สึกแย่มากแล้วก็ช่วงนั้นก็คือเริ่มคุยกันเยอะขึ้นแล้วพอเขารู้ว่าเขาก็ถามว่าแบบอยากทำอะไรไหมไปทำบุญไหมจะได้แบบรู้สึกดีขึ้นเราก็เลยโอเคแบบก็ดีเหมือนกันนะตอนนี้มันเหมือนอยากหาอะไรแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวอะไรเงี้ยเขาก็ขับรถมารับเลยที่ศิริราช
ครับ ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาทั้งที่วัดระฆังวัดใหญ่ๆอยู่แถวนั้นไอ้ไม่ไปแต่ถ้าผู้ชายมารับปุ๊บ
ไป
ไป
พอรู้จักกันไปอ่ะมันก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็ดูเป็นคนดีเขาดูเป็นคนดีแล้วก็
ดูเป็นปะ
ดูเข้ากันได้นิสัยคล้ายๆกันเป็นคน
ใช่
ใจเย็นเหมือนกันเป็นคนแบบไม่อยากทะเลาะอะไรก็ได้ง่ายๆไปทำอะไรก็ได้กินตรงไหนก็ได้เอ๊ะอยากไปอันนี้ก็ไปเลยอยากทำอันนี้ก็ทำเลยไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำได้โดยที่แบบไม่ได้บังคับกันหรือไม่ได้ต้องแบบต้องงี้นะต้องงี้ต้องงี้มันไม่มีไงมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเรารู้สึกว่านิสัยเข้ากันได้
อืม อื ม ใช่คุยกันตรงๆได้อะไรเงี้ยอย่างบางทีอย่างที่แชป
ไม่ชอบอะไรก็พูด
ใช่อย่างที่แชปบอกว่าแบบบางทีอยู่
ไม่ชอบนิวหนวดก็พูดอะไรเงี้ย
ใช่อะอะไรแล้วนะ
เขายังไม่ได้พูดเลยจ้ะ
<laughs> ไม่บางทีแบบอยู่อย่างเงี้ยแล้วเกิดมีงานด่วนขึ้นมาต้องไปตรงเนี้ยไปได้เลยไหมเอาไปเลยอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเราง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรต้องแบบเรื่องเยอะอะไรมากมายมันก็เลยแบบง่ายๆใช่
เหมือนไอ้นิสัยแมนๆด้วยป้า
หรือถ้าจะมีเหตุการณ์อะไรที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เราไม่สบายใจหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็คือต้องเคลียร์กันวันนั้นให้จบ แล้วเราก็เป็นคนที่ถ้าเคลียร์จบแล้วจบก็คือจบจริงๆเขาเองเขาก็เหมือนกันถ้าเคลียร์จบแล้วก็คือจบมันจะไม่มีการแบบว่าวันรุ่งขึ้นก็ยังตึงอยู่หรืออะไรเงี้ยไม่มีการที่เราจะมีใครเข้ามาในชีวิตสักคนมันต้องไม่ทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิม คือไม่ให้พูด
หุบปากไปซะ
<laughs> ประมาณนั้น
ก่อนหน้านี้เอาดีๆนะ
อืม
ภาพแชปนะคนใกล้ตัวมองคนข้างนอกมองไปอ่ะดูเจ้าชู้
อืม
ดูติดเล่นดูไม่จริงจังก็ดูเจ้าชู้ไงเธอได้เช็คประวัติเขาก่อนมาตอนแรกอ่ะ
เน้นคำว่าดู
อ่ะจริงๆก็คือเคยได้ยินก็เคยได้ยิน
เนี่ยเห็นไหมเรื่องลือ
ไม่หรอก
ไม่เราเป็นคน friendly
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อนเด้
ได้เดี๋ยวขอแก้ตัวก่อนนะโอเค
ว่ามุมเขาเป็นยังไง
ไม่อ่ะก็คือก็เคยได้ยินพอเหมือนแบบคนเอาจริงๆอันนี้ก็คือเรื่องจริงคนรอบข้างพอรู้ว่าแบบคุยกับเขาเนี่ยก็จะมีแบบเล่าให้ฟังหรือมีถามมีเตือนมีอะไรเงี้ยมันก็คือไอ้ว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละแล้วอีกอย่างคือแต่
คนเราต้องมีอดีต
ใช่แต่จะมองว่ามันเป็น
ไม่ใช่เกิดมาเป็นคนดี
ให้เขาพูดก่อน
แต่จะมองไงว่ามันเป็นเรื่องของอดีตซึ่งมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราเองเราก็รู้แล้วและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราชอบเลยคือเขาเองเขาก็พูดกับเราตรงๆว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรมาบ้าง
ถูกต้อง
เฮ้ย
นั่นคือสิ่งที่
พูดหมดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่และที่เรารู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรารู้ก็มี <laughs> โอเคถ้าเราเริ่มจับมือกันไปจากตรงเนี้ยมันต้องไม่มีเรื่องแบบนี้นะแล้วถ้ามันมีแล้วถ้าเรารู้เราไม่อยู่นะแค่นั้นเองง่ายๆ
เฮ้ย เธอเด็ดขาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็พูดกับเขาไม่ใช่กระถามเขาดีก็คือเราพูดแล้วจริงๆเราบอกแล้วว่าเรารับเรื่องนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องแบบนี้
ไม่มีใครรับได้หรอกเรื่องเนี้ย
ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดเราไม่ทะเลาะเราก็แค่ไม่อยู่ตรงนี้ แค่นั้นเองแล้วเราเป็นคนแบบนี้จริงๆ
เฮ้ยเป็นคนเด็ดขาดเนาะ
ก็เลยแบบไม่ต้องกลัวจะทะเลาะอะไรอ่ะ
อันนี้ผมเริ่มแก้ตัวได้หรือยัง
ได้
นี่ไงเขาอนุญาตแล้วโอเค
ก็เนี่ยก็คือเป็นคน friendly ไปกองไปแบบเจอคนเราสามารถเล่นได้เฮ้ยแซวหยอด
อันนี้ว่าเรื่องปกติ
กันเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็อาจจะไปพูดต่อว่าเอ้ยดูแล้วแบบชับพูดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
Friendly เนี่ยเอาคืนละเอาคืนละเห็นปะทันการตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่แต่งซึ่งเป็นคำถามกดดันนะเอาจริงๆนะ มันกดดันทั้งคู่
จริง
อย่างที่บอกอะเราต้องพร้อมอะเราต้องพร้อมทั้งหน้าที่การงานเรื่องสงสัยในตัวเขาไหมก็คงไม่อยู่แล้วตอนนี้มันก็มั่นใจแต่ว่าเราต้องชีวิตสังคมปัจจุบันนะเนาะมันก็ต้องแบบมั่นคงต้องมีนู่นเตรียมพร้อมให้ลูกเติบโตมาในทางที่ดีคือหมายถ้าเรามีลูกไม่พร้อมมันก็
ใช
ไม่ดีอะเราต้องพร้อมก่อน
่ ให้มันพร้อมจริงๆก่อนแล้วก็กับคนที่เรามั่นใจว่าแบบ เฮ้ยคนนี้โอเคแล้วคนนี้คือคนที่จะสามารถแบบก้าวไปในเดินก้าวกับเราไป
เป็นเรื่องใหญ่มากนะ
ในอนาคตอีกนานพร้อมที่จะมีลูกการที่จะเลี้ยงเด็กคนนึงให้เติบโตมาในสังคมแบบนี้ในภาวะแบบนี้แล้วให้เขาแกร่งให้เขาโตมาแล้วให้อยู่ได้อะ
อืม
มันยาก
อืม
เราจะต้องเจอคนคนนั้นที่พร้อมจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไปกับเราเดี๋ยวนี้เราจะมีการไลฟ์ด้วยกันแบบถ้ามีเวลาเราก็จะไลฟ์ด้วยกันใช่ไหมคะก็จะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องแบบเรื่องความรักเรื่องชีวิตเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีคนบริจาคอะไรนะเขาจะให้กดให้อ่ะ
ให้ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้
ให้หมวก
สินสอดสินสอด
แล้วมีคนเขียนว่าบริจาคสินสอด
บริจาคสินสอด
เอาเพราะเธอเป็น life coach ด้านความรักด้วยด้านชีวิตด้วย
ก็ปิดไลฟ์มาก็$5 $10เอ๊ะเมื่อไหร่จะครบ
แล้วเป็นแฮชแท็กก็คือ
ก็ค่อยๆคิด
donate สินสอด คู่เรามันเหมือนกับว่าช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันอ่ะ
มันง่ายอ่ะเหมือน
รู้สึกว่าเหมือนมันเติมกันในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
สมมติว่า เขาไปถ่ายเราผมก็ไปนอนพักสักที่หนึ่ง จบ
ก็อยู่แถวๆนั้น
ทำงาน
ไม่ต้องไปนั่งรออย่างเงี้ยก็ไปไหนก็ไป่กลับมาเสร็จกี่โมงมา
ใช หรือบางทีถ้าไอ้ว่างไอ้ก็ขับรถให้ไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือจะผัดกันช่วยกันอย่างเงี้ย
มีเวลาเล็กๆน้อยๆก็มาเจอกันบ้างอะไร
ใช
อย่างช่วง
บ้าง
่
แรกๆแน่นๆก็อาจจะมีแบบไปถ่ายแถวแถวบ้านเขาเขาแวบมาเจอแวบหนึ่ง20 นาทีครึ่งชั่วโมงนั่งคุยกันกินไอติมแยกย้าย
ใช
บางบัวทอ่งจ้ะบนเหนือเมฆนี่แหละจ้ะ
จ้ะใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
พระวงศ์
ป่านพวงศ์
ใช่จ้ะ
สุเรียน
แถวบ้านแถวบ้าน
ใช่จ้ะใช่จ้ะขอบคุณที่เขาทำให้เราเห็นจริงๆว่าเขาตั้งใจมากๆกับธุรกิจกับอะไรหลายอย่างหรือแม้กระทั่งกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าเลือกคนไม่ผิด
ดาดาดา ตาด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 ูนี่ พี่แชปอะไรมีอะไรอยากบอก
ก็ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่เข้ามาในวันที่เรา เหนื่อยแล้วก็ไม่เรียกร้องอะไรแล้วก็พยายาม support เราทุกอย่างอยู่กับเราตลอดไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือเราไม่มีเวลาให้เราทำอะไรไม่ดีเขาก็ยังคอยให้อภัยหรือว่าคอยที่จะแบบ support เราตลอดเวลาก็ขอบคุณที่ไม่เรียกร้องเข้าใจเราขอบคุณที่เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ขอบคุณที่เดินมาถึงวันนี้จากวันนั้นวันแรกที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างจนวันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเขาก็ยังอยู่กับเราก็หวังว่าจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
จ้ะ
เห็นปะ โอเคเอาวันนี้ขอบคุณนะครับแชปไอนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาติดตามนะฮะนิวพาซ่าได้ครับทุกวันเสาร์บ่าย 3:30 นทางช่อง 7 HD นะครับวันนี้เราทุกคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ